สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เช้านี้เซ็ตก็ปิดบวกไปนะครับ เราก็มาเปิดตลาดในช่วงบ่ายหมายความว่าตอนนี้ตลาดยังปิดอยู่นะครับเซ็ตนั้นบวกไปอยู่ 1.90 นะครับจุดนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720P นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
อยู่ที่ 1,687.65 จุด ก็หมายความว่าเซ็ตค่อยๆ เคลื่อนตัวไปที่ 1,700 นะครับ ก็ขอให้เซ็ตไปได้นะครับสถานการณ์ทั่วไปก็ยังคงจะต้อง sideway ต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นของเรากันนะครับ สแกนหุ้นอย่างไรกันแน่นะครับ เข้าไปดู condition ของการตั้งค่านะครับ ก็ใช้ตลาดเซ็ตกับตลาด MAI นะครับ แล้วก็ต้องมี DPS ก็คือมีการปันผล มี EPS 0.1 ถึง 100 นะครับ มี yield นะครับตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ใน 1 อาทิตย์นั้นตั้งแต่ 1% ขึ้นไปถึง 200 นะครับ แล้วก็มี volume นะครับตั้งแต่ 15,000 ถึง 1 billion นะครับ พวกนี้เราก็จะเป็นจังหวะ sideway ขาขึ้นนะครับ แล้วก็เก็งกำไรกันนะครับว่าแนวโน้มเมื่อมี volume นะครับในวันนี้นะครับ ย่อมจะต้องเป็นที่นิยมของตลาด แล้วก็ดำเนินการต่อไปเก็งกำไรกันนะครับ แล้วก็กด save นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วกด save กด run screen ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ได้ค่าพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าเราต้องเน้นที่ volume นะครับ เราไปดูตัวไหนที่มี volume มากสุดแล้วกันนะครับ พวกนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ก็คือจะต้องมีการปันผลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนต้องดูตัวไหนที่มี volume สูงสุดนะครับ เมื่อเราปรับกดที่ volume เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวที่มี volume สูงสุดก็คือ SIRI มานะครับ ตัวแรกนะครับ จังหวะของ SIRI นั้นก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใส่เครื่องมือเข้าไปนะครับ โหลดเครื่องมือเข้าไปนะครับ โหลด indicator เข้ามาก็จะเห็นจังหวะของ SIRI นั้นยังคงอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ คืออยู่ในกรอบของ linear regression แล้วก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เหมาะสมที่จะเก็บไว้ใน favorite หรือเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น 200 วัน ราคา sideway ขึ้นไปนะครับ เราต้องเล่นหุ้นแบบนี้นะครับ คือเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up เพราะอะไรครับ เขาจะยก low นะครับ low อยู่ต่ำแล้วก็ทำ new high แล้วก็ยก low แล้วก็ทำ new high นะครับ คือจังหวะของการขึ้นของราคาก็จะ sideway ไปประมาณนี้นะครับ หุ้นที่เรานำมานำเสนอให้กับท่านนักลงทุนในวันนี้นั้น แน่นอนว่าจะต้องเป็นหุ้นที่มีจังหวะค่อยๆทำกำไรให้กับท่านในอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้นะครับ ก็คือท่านก็ลองรอเข้าเก็งกำไรดูนะครับ อันนี้นักลงทุนต้องควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็ใช้สมาธิในการที่จะค่อยๆดูไปว่ามันจะมีโอกาสอย่างไรกันนะครับ ตัวแรก SIRI นะครับ เราจะไม่ดูอย่างอื่นเลยนะครับ อันนี้เราจะดูจาก กราฟเทคนิคเท่านั้นนะครับ ก็คือดูเครื่องมือดู indicator ต่างๆ ว่าเขาอยู่ในจังหวะอะไรแล้วมันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปอย่างไรนะครับ เราจะดูจากกราฟง่ายๆนะครับ ดูแค่เครื่องมือ 3-4 ตัวที่อยู่ในกราฟนี้นะครับ แล้วก็ดู indicator ตัวอื่นเสริมเข้ามานะครับ เพื่อยืนยันราคาว่าจะ sideway อย่างไรนะครับดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นว่ากราฟนั้นราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ยังกำลังยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression นะครับราคาสูงสุดของกราฟนี้นะครับ ราคาสูงสุดของเขาก็คือเขาจะไปที่จุดสูงสุดของเขาก็คือ 2 บาท แล้วก็จุดต่ำสุดของเขาก็คือเขาสามารถลงมาที่ราคาจุดต่ำสุดของเขาก็คือ 1.76 หรือ 1. หรือ 1.88 นะครับ นั่นคือราคาต่ำสุดของเขา คือช่วงจังหวะนี้นะครับว่าอะไรเห็นแล้วนะครับ ทีนี้ราคาของ SIRI จะเป็นอย่างไรก็ดูจากแนวโน้มก็คือ วันนี้เขามีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเวลาราคาไล่ขึ้นไปนะครับเขาจะไม่ขึ้นไปทีเดียวสักสี่แท่งเทียนที่เป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับเขาขึ้นไป 1 2 3 ก็เป็นวันถัดมาก็เป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีแดงย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็กดลงมาให้ได้กำไรให้ได้ต้นทุนที่ต่ำลงมาก่อนที่จะสวิงตัวเองขึ้นไปที่ด้านบนของ linear regression นะครับจังหวะก็จะเป็นเช่นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ท่านก็ต้องลองรอดูในวันถัดไปหรือ week ถัดไปนะครับว่าจังหวะของ SIRI นั้น ก็จะมีการย่อตัวก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าการย่อตัวลงมาเขาก็จะย่อตัวลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วก็อยู่ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะรอรับที่ 1.7 กว่าๆก็ได้นะครับ แล้วราคาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปที่ 2 บาทนะครับ ดูเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ RSI นะครับ หลังจากที่ขึ้นไปชน Overbought นะครับ ราคาก็ย่อตัวลงมานะครับ อยู่ที่ 63 MACD ก็ sideway ไปทางด้านข้าง ขาดแค่ volume นะครับ volume ภายนอกประเทศนั้นเข้า แต่ว่า volume ภายในก็ออกนะครับ เพราะฉะนั้นตัว SIRI นี้ก็แค่รอ volume ของนักทุนภายใน แต่โดยทั่วดูทั่วไปโดยรวมแล้วนะครับ ราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราไปดูว่าจะมีโอกาสไปที่เท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูใน time frame week นะครับ ก็ไปดูปรากฏว่า time frame week นั้นเป็นจุดสูงสุด คือจุดที่เขาทำกำไรสูงสุดแล้วนะครับ ก็คือเป็นจุดที่ควรขายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคาขึ้นมาถึงจุดควรขายราคาก็จะค่อย sideway ต่ำลงไปนะครับ ก่อนที่จะไปชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็สวิงกลับขึ้นมานะครับถ้าโดยปกติจะเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วจังหวะการเดินทางของราคาทั้งหมดก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะยก low ทำ new high แล้วก็ยก low แล้วก็ทำ new high นะครับสำหรับ SIRI นะครับฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เห็นว่า SIRI ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านจะเข้านะครับ ท่านก็รอให้จังหวะเขาย่อตัวลงมาก่อน แล้วค่อยเข้านะครับ เมื่อย่อตัวลงมาถึงจุดบริเวณแถวๆนี้นะครับใกล้ๆตัวใกล้ๆกลุ่ม ชั้นแรกก็จะอยู่ประมาณสัก linear regression นะครับพอย่อมาตรงนี้เสร็จก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ หรือจะมีโอกาสที่ราคาถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไป ราคาเปิดมาจะเสมอตัวราคาเดิม แล้วก็ มีโอกาสพุ่งขึ้นไป หรือว่าจะเป็นจังหวะที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ วันถัดไปก็จะเป็นเช่นนี้นะครับสำหรับตัว SIRI นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของ SIRI ที่เราคาดคะเนให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบกันนะครับ ถัดมานะครับเป็น FSS นะครับ ตัวนี้หลังจากที่พุ่งทะยานขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ราคาก็กำลังเขาเรียกกำลังดมข่าวกันนะครับ ข่าวว่าจะ จ่ายภาษีไม่จ่ายภาษีมันจะมีผลเสียผลดีอะไรยังไงให้กับ FSS นะครับก็ดูแต่ว่าประเด็นคือวันนี้ยังคงมี volume เข้ามานะครับถ้ายังมี volume เข้ามานะครับราคาก็ยังจะคล่องขึ้นไปได้นะครับ เมื่อมี volume เข้ามา RSI MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเป็นจะจุด sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ RSI อยู่ที่ 86 นะครับถ้ายังมีแรงใช้ sideway ขึ้นไปนะครับราคา ก็จะมีการสวิงขึ้นไป แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้เราจะทำยังไงดีครับ ปรากฏก็คือว่าประเด็นก็คือว่าในวันถัดไปนั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าเราดูแท่งเทียนนะครับที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ก็หมายความว่าในวันถัดไปราคาจะย่อตัวลงมานะครับเป็นสีแดงนะครับและก็เป็นสีแดง แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับเมื่อเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียว มันก็มี ข้อแม้หนึ่งว่าเมื่อเปิดกระโดดเป็นสีเขียว ถ้ายังคงมี volume เข้ามานะครับถ้ายังมี volume เข้ามา ราคาก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เปิดเหนือหรือเปิดราคาเท่าเดิม แต่ว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นไป ฉะนั้นตัวนี้ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็แนะนำว่า มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าเร็วแล้วออกไปเร็วนะครับ ก็เป็นจังหวะให้น่าเสี่ยงนะครับ เพราะจริงๆก็คือว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าจะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศนั้น แท่งเทียนเป็นสีแดง เพราะว่านักทุนต่างประเทศดูอ่านกราฟ แล้วก็เขาเรียกว่าทำกำไรได้ยาก เพราะฉะนั้นนักทุนต่างประเทศก็เทขายในส่วนที่เป็นกำไร เพราะว่าถือว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ ถือว่าขึ้นไปแรงทีเดียวนะครับ ทุนต่างประเทศก็คือมีทุนอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมีทุนหรือมีกำไรขึ้นไปขนาดนี้เขาก็คิดว่าเขาพึงพอใจในสิ่งที่เขาได้กำไรนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความพึงพอใจในการที่จะทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดกำหนดออกก็ควรต้องออกนะครับท่านนักลงทุนครับด้วยความห่วงใยนะครับถัดมานะครับ GUNKUL นะครับ GUNKUL จังหวะของเขายังคง sideway ไป down ไปด้านล่างนะครับ GUNKUL นะครับวันนี้มี volume เข้ามาเป็น volume ขายนะครับเป็น volume ขายแต่นักลงทุนต่างประเทศยังคงให้ความสำคัญของ GUNKUL นะครับก็ยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ามอง GUNKUL นะครับราคาก็จะค่อยๆสวิงออกไปด้านข้างนะครับ swing down ไปด้านข้างนะครับเพราะว่าตัวนี้มีเส้น200วันอยู่ด้านบนนะครับถ้าเกิดขึ้นไปสูงสุดก็ไปชนเส้น200วันก็จะดีดกลับลงมาตัวนี้ วิธีการที่เราจะเก็งกำไรก็คือเราจะเข้าเก็งกำไรตรงบริเวณปัจจุบันนะครับแล้วก็รอให้ราคาพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วันแล้วก็ขายที่ตรงบริเวณเส้น200วันนะครับเพราะว่าไม่งั้นราคามันก็จะ sideway down ลงมาก่อนที่จะสะสมพลังแล้วก็พุ่งทะลุเส้น200วันขึ้นไปในการเดินทางของGUNKULนั้นก็จะเป็นจังหวะ sideway down เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคาที่5บาทนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ 5.32 บาทแล้ว swing down ลงมานะครับก็เรียนให้ท่านทราบตามนี้นะครับถ้าจาก RSI ก็อยู่ที่43 นะครับ MACD ก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น Zero แล้วก็เส้น Signal นะครับแน่นอนว่าตัวนี้ราคาจะ sideway ด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับก็ รอสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ สำหรับตัวGUNKULนะครับราคาก็จะค่อยๆเหวี่ยงขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเราถ้าเกิดจะเข้าเก็งกำไรก็น่าจะทำได้นะครับ เข้าเก็งกำไรเพราะว่าแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับก็หมายว่าราคาท่านถัดไปราคาก็จะเปิดเสมอตัวหรือราคามากกว่าเดิมขึ้นไปดูให้ดีนะครับว่าจังหวะของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าท่านเข้านะครับท่านควรจะรับที่ จังหวะไหนนะครับตัวนี้อยู่ที่5บาทนะครับราคาอยู่ที่5บาทนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะรอรับที่ 4.95 นะครับแล้วราคาก็จะค่อยๆสวิงตัวขึ้นไปด้านบนชนเส้น2ร้อยวันแล้วก็ย่อตัวอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้แนะนำว่าควรจะไปขายที่เส้น2ร้อยวันนะครับเพราะราคายังไงมันต้องพุ่งขึ้นไปที่ 5.32 นะครับก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับอันนี้2ตัว3ตัวแล้วนะครับถัดมานะครับตัว ECC EC CCET นะครับ CCET ก็พุ่งขึ้นไปนะครับชน เหนือเส้น2ร้อยวันขึ้นไปแล้วก็ไปยืนอยู่ด้านบนของ linear regression นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่สูงแล้วก็พอที่จะย่อตัวลงมาเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า RSI ขึ้นไปอยู่ที่ overbought คือจุด70นะครับอยู่ที่ตรงนี้70 MACD ก็ยังคงสวยงามยังถือว่าขึ้นได้ต่อนะครับมีวอลุ่มเข้ามาเยอะนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่าตัว CCET นี่มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปต่อเพราะว่าจังหวะของเขาเป็นแท่งเทียนหนาแล้วก็ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนก็คือปกติราคาจะต้องเปิดเสมอตัวจะมีลดหลั่นลงมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จังหวะที่ทำกำไรก็มีจังหวะนะครับคือเข้าไป เข้าไปแล้วพอมันเด้งขึ้นไปด้านบน เราก็ขายเพื่อเราได้กำไรนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็คือตัวนี้น่าจะเป็นตัวต้นเทรนหรือสร้างเทรนใหม่นะครับ เพราะเขากลับทิศทางขึ้นไปนะครับ ต้องยืนยันด้วย time frame week นะครับว่าเขาสามารถที่จะทำกำไรได้อีกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเพื่อกลับทิศทางของ time frame week ให้กับ sideway ขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาสูงสุดที่คาดว่าจะได้ก็คือประมาณ 2.82 นะครับสำหรับ time frame week นะครับจังหวะ RSI ยังคงชี้ขึ้น MACD อยู่เหนือ zero แล้วก็มี volume เข้า มี volume เข้าทั้งภายนอกภายใน ถือว่าตัวนี้เป็นจังหวะจุดค่อยๆ turn around ราคาหรือ rebound ราคากลับขึ้นไปนะครับ นี้ถ้าเกิดท่านรับก็ราคาที่ 2.54 แต่ว่าราคาที่จะทำกำไรขึ้นไปก็จะประมาณ 2.82 นะครับ นี่คือกำไรสูงสุดของตัว CCET นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้มา 4 ตัวแล้วนะครับ ถัดมาอีกตัวน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว SPRC SPRC นั้นก็พยายามที่จะพุ่งทะลุเส้น2ร้อยวันขึ้นไปให้ได้นะครับ ดูแล้วก็น่าจะพุ่งขึ้นไปได้เพราะว่าอะไรครับ น่าจะเป็นพุ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าแท่งเทียนนะครับเป็น doji มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่าในวันถัดไปราคาก็จะเปิดเหนือหัวเดิมแล้วก็มีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วจากตรงนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คือด้านบนของ linear regression นะครับ ราคาก็จะไปทำกำไรสูงสุดที่ประมาณ 11.82 ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ 11.40 นะครับ ถ้าเราดู indicator นะครับ RSI อยู่เพียง 59 นะครับยังสามารถ sideway ขึ้นไปได้ต่อ MACD ก็ยังคงชี้ออกด้านข้างนะครับ ไม่มีแค่ volume เข้ามานะครับ รอแค่ volume ภายนอกภายในเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงมีโอกาสนะครับในราคาที่จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ราคาก็จะเบี่ยงขึ้นไปเหนือเส้น2ร้อยวันให้ได้นะครับ ตอนนี้คือก็มีการต่อสู้ตรงเส้น2ร้อยวัน ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวราคาจะย่อตัวลงมานะครับ แต่ถ้าสู้ไหวราคาจะพุ่งขึ้นไปเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ แล้วพอเหนือเสร็จปุ๊บราคาก็จะไหลต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งอาจจะทะลุตัว linear regression ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มแบบนี้เราต้องดูที่ time frame week นะครับว่าเขามีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปหรือเปล่านะครับ จากที่เข้ามาดูใน time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น sideway up ขึ้นไปได้และทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ราคาของ time frame week อยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วราคาก็ sideway up ขึ้นไปก็จังหวะของมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับดูจากตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ week สุดท้ายเพราะว่า3 week ก่อนหน้าคือเป็นสีเขียว สีเขียว สีเขียวนะครับจำไว้นะครับว่ามันจะไม่เป็นสีเขียว 3 4 วันติดหรือ 5 วันติดนะครับในการเป็นแท่งเทียนเห็นไหมครับว่ามันจะมีสีแดงสอดแทรกอยู่ระหว่างทางดังนั้นก็เรียนให้ท่านทราบว่า week นี้ก็จะอาจจะเป็นสีแดงหรือว่า ปิดพุ่งขึ้นไปแล้วก็ปิดกลับลงมาเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าดูกันต่อไปในอีกหลายอาทิตย์นะครับถ้าราคาเซ็ตยังคง sideway ขึ้นไปที่ 1,700 ตัวนี้ก็มีโอกาสที่กลับขึ้นไปที่ 13-14 บาทนะครับสำหรับ SPRC เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้านะครับบริเวณ ตอนนี้ที่ราคา 11.40 ท่านก็กัดฟันทนถือให้ราคาไปที่ 14 บาทได้นะครับตอบคือเป็นกำไรตอบแทนให้กับท่านนักทุนได้นะครับ ในการทำกำไรนะครับเราจะไม่มองสั้นๆ ถ้ามันยังคงมีโอกาสทำกำไรได้ อย่างตรงนี้เราจะเห็นว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้ยังคงมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปที่ 14 บาท เราก็ต้องกัดฟันทนถือไปนะครับ เพราะว่ามันจะคง sideway ไปเป็นอัตโนมัติไปจังหวะตามจังหวะของมันนะครับว่าจากราคา 11 บาท มันจะไปที่ 14 บาท เราก็ต้องดู time frame day กับ time frame week ประกอบกัน แล้วก็อาจจะดู time frame 4 ชั่วโมง ในจังหวะใกล้ ๆ ว่าจะเข้าตรงไหนหรือออกตรงไหนนะครับ time frame 4 ชั่วโมงจะเป็นตัวบอกนะครับ ตอนนี้ก็คือว่ามันกำลังจะสูงขึ้นไปกว่าเส้น200วันนะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันก็อาจจะมีการย่อตัวกลับลงมาก็ได้นะครับ หลังจากที่มันชน linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องลองพิจารณาดูดีๆนะครับใจเย็นในการที่จะพิจารณาเข้านะครับ ยังไม่ต้องรีบเข้านะครับ ดูก่อนนะครับว่าถ้ามันยังคงยืนเหนือกว่าเส้น200วันได้นะครับ ราคามันก็จะค่อยๆขึ้นไป แล้วก็เหวี่ยงลงมาแล้วก็ชนแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบด้วยความห่วงใยและด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ อยากให้ท่านนั้นได้กลับมาชมในคลิปของเราได้ทุกๆวัน แล้วก็รับฟังวิธีการวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางให้ตัวท่านนั้นตัดสินใจนะครับในการลงทุน ทุกสิ่งทุกอย่างเราพยายามที่สแกนหุ้นที่มีโอกาสที่ทำกำไรกับท่านนักลงทุนได้รับชมรับทราบกันนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ นิยมในตลาด เพราะว่ามีวอลุ่มเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ ก็วันนี้เราก็อธิบายให้เห็นถึง 5 ตัวนะครับ ว่าตัวใดเป็นตัวดีตัวดีเป็นแนวโน้มอย่างไร และจะเข้าเก็งกำไรแล้วต้องอดทนถือเท่าไหร่ถึงจะได้กำไรนะครับ ก็เลยให้ท่านทราบในเช่นในแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบสไตล์แบบนี้ท่านก็กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ไว้นะครับ แล้วกรุณาสมัครสมาชิกนะครับเราก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านทีมงานที่ได้ทำต่างๆ ในทุกๆวันให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านครับ ด้วยความเคารพนะครับ สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.